ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมา ทำวิดอกกุหลาบนะคะในตัวเสื้อนะคะ เราก็จะจุด นะคะ ให้มันตรงกลางระหว่างเสื้อ นะคะ หลังจากที่เราทำตัวเสร็จ นะคะ เมื่อเราจุดเสร็จนะคะ เราก็จะมาวงกลมนะคะ เป็นรูป วงกลมสามดอกนะคะ เพื่อเป็นจุดในการเริ่มต้นในการทำดอกกุหลาบ สำหรับมือใหม่นะคะ คลิปนี้ถือว่าทำช้าที่สุด นะคะ เพื่อให้คนที่สนใจเกี่ยวกับการแส่วเสื้อนะคะ ได้แส่วเสื้อ ได้ใช้เอง เพราะว่าราคาในการแส่วเสื้อนี้ค่อนข้างแพงนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้เข็มนะคะในการดันเข้าไปในเสื้อก่อน แต่เราจะไม่ใช้ปมนะคะ นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ อย่าดึงให้สุด เสร็จแล้วนะคะ ให้เอาเข็มนะคะ ดึงขึ้นอีกรอบหนึ่ง นะคะ เสียบ แล้วใช้ด้ายนะคะ พัน ดอกตูมเราจะใช้สี่ สี่รอบนะคะ แล้วใช้ นิ้วโป้นะคะ ดันบีบไว้นะคะ แล้วทำอีกครั้ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เราก็จะประคองนะคะ เอานิ้วดัน นิ้วชี้ดันประคองนะคะ เพื่อไม่ให้ด้ายหลุดนะคะ บีบไว้แล้วดึง นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ บางคนทำดอกกุหลาบครั้งแรก จะใจร้อนนะคะ ดึงเข้ามาแล้วด้ายมันก็จะ มัดกันเป็นปม นะคะ ต่อไปเป็นชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองเราจะเอาสิบครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ก็ค่อยๆดึง นะคะ ค่อยๆดึงแล้วก็ดันนะคะ จัดระเบียบ ดอกกุหลาบนะคะ ให้เรียบร้อย อ่า ได้กลีบแรกแล้วนะคะ เราก็จะหมุน หมุน หมุนเสื้อไปตาม ลายดอกนะคะ เพื่อความสะดวกในการปัก เราก็จะดันเข็ม ทีนี้เราก็จะสลับกลีบที่สองนะคะ ของชั้นที่สอง นะคะ ก็ถ้า ถ้าเราอยากได้ดอกใหญ่นะคะ เราก็ ทำหลายๆปมนะคะ รอบนี้ก็จะเอาสิบเหมือนเดิมนะคะ นะคะ บีบแล้วดึง ค่อยๆดึงนะคะ ใช้นิ้วนะคะ ดัน ต่อไปเป็นกลีบที่สาม กลีบสุดท้ายนะคะ กลีบสุดท้ายนะคะ ก็อันนี้เป็นการปักด้ายวีนัสนะคะ แต่ถ้าเป็นไหมนะคะ สีจะสดกว่านี้นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเงินนะคะ เราก็ ปักด้ายวีนัสไปก่อน เพื่อความประหยัดนะคะ แต่ว่าถ้าเราชำนาญเราอยากใช้เส้นไหมแท้นะคะ ในการปักเสื้อแซวนะคะ เราค่อยไปซื้อไหมมาปักนะคะ ขายตามท้องตลาดทั่วไปก็จะเป็นเส้นละห้าบาทประมาณหกสิบเซนนะคะ อันนั้นคือเส้นไหม แต่ว่าถ้าเป็นด้ายวีนัสจะได้เยอะหน่อย นะคะ อันนี้ก็เป็นกลีบที่สามนะคะ กลีบที่สามก็ถือว่าเสร็จนะคะ แล้วก็เก็บได้ด้วยการ เย็บกลับไปกลับมานะคะ เพื่อให้ ดอกมันหยุด เราไม่ต้องใช้ปมนะคะ นะคะ ก็ถือว่าเสร็จ ทีนี้เราก็จะเอากรรไกรมาตัด นะคะ เมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็จะทำสามดอก นะคะ สีเหลือง สีแดง สลับ พอเราทำเสร็จเราก็จะมาทำเป็นเครือเถาวัลย์นะคะ แล้วก็ใช้ดอกเล็ก ในการประดับ ค่ะ สำหรับนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าก็จะเอา ลายดอกที่เราปักมาให้เสร็จ สวัสดีค่ะ